สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Neepandin ในวันพุธเจียดเวลาหาสุขครับคุณไก่เจษฎาเบนทองหล่อและผมชัยวัฒน์อนุตรกุลชัยครับยังคงทำหน้าที่เช่นเคยและวันนี้พิเศษที่เราจะได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์ซึ่งท่านเป็นผู้ช่วยเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชและรักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยครับพระอาจารย์ดร.อนิล ธมฺมสากิโย ศากยะนมัสการพระอาจารย์ครับ
การเจ้าค่ะ
เจริญพร
ครับอย่างที่เราได้เกริ่นไปตั้งแต่ท้ายปีที่แล้วนะครับคุณไก่ว่าปีนี้ปี 2556 จะเป็นปีมหามงคลอีกปีหนึ่ง
ใช่
ฉลองพระชันษา 100 ปีสมเด็จพระสังฆราช
จ้ะ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งเพราะว่าเราได้มี
ครับ
จะใช้คำว่า ความยิ่งใหญ่นะคะใช้ความยิ่งใหญ่ยังไม่เอาไปในตัวบุคคลเป็นความยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งของประเทศซึ่งเรามักจะไม่ได้ค่อยพูดถึงคือเราเป็นชาวพุทธเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าโอ้เราภูมิใจนะประเทศไทยเป็นประเทศของพุทธศาสนานะมีคนนับถือตั้ง
ครับ ครับ ครับ
95% แต่เรามี องค์สมเด็จพระสังฆราชซึ่งท่านได้ ใช้คำว่าอะไรคะได้ทำอะไรต่างๆในอดีต
ครับ
ไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นการนิพนธ์หนังสือหรือว่าเป็นการพยายามที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ของพระพุทธศาสนาในโลกนี้เนี่ยนะคะก็ไม่ค่อยได้มีการนำมาพูดถึง
ครับ ครับ
ในวันนี้เราก็คิดว่าสมควรแล้วล่ะที่เราจะนำเสนอเรื่องนี้หลังจากที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ก็เลยได้มีการนิมนต์พระอาจารย์มา พูดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นการเชิญชวนพุทธศาสนิกชนในประเทศไทยด้วยแล้วก็ให้เกิดความภาคภูมิใจในพระพุทธศาสนามากขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็สามารถจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่ทำให้ตัวเองเจริญขึ้น
ครับ
ได้ด้วยการเข้าใจสิ่งที่เราจะนำเสนอใน2 สัปดาห์นี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
ก็คงจะมีกิจกรรมต่อเนื่องตลอดทั้งปีนี้นะครับเริ่มแต่ต้นปีมาเลยมีกิจกรรมอะไรบ้างและก็สาระสำคัญที่สุดก็คือธรรมะที่สมเด็จสังฆราชท่านอยากที่จะ
ค่ะ
ส่งต่อให้เราแล้วรับมาแล้วไปปฏิบัตินั้นคืออะไรแล้วก็บทหนังสือที่ท่านนิพนธ์อย่างที่คุณไก่พูดถึงเนี่ยมีอะไรบ้างบางท่านอาจยังไม่ทราบเลยนะครับว่าอ้าวแล้วมีหนังสือที่ท่านนิพนธ์ด้วยเหรอนะครับก็ต้องเรียนพระอาจารย์ได้ช่วยเล่าให้เราฟังครับ
เจริญพร ก็รู้สึกว่าการที่ เราเกิดมาเป็นคนไทยหรือว่าเกิดมาเป็นชาวพุทธในยุคนี้
ครับ
ต้องถือว่าเราในโชคดียิ่ง เราได้อยู่ในร่มโพร่มไทร ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่ง ก็คงจะ พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าทรงเป็นพระปฏิบัติ และทรงเป็นพระวิชาการอย่างเต็มรูปแบบ พระองค์นั้น ทรงเชี่ยวชาญในแง่ของธรรมวิจยะ
ครับ
หรือว่าในแง่ของการ
จะจำแนก
แสดงธรรม
เจ้าค่ะ
ที่สามารถที่จะอธิบายวิเคราะห์วิจารณ์ธรรมะ อยากจะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ อย่างอาตมาเอง รู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าเวลาสอนธรรมะหรือเวลาอธิบายธรรมะ อาตมาเองนั้นก็แค่ อาศัยแค่ครูบาอาจารย์อาศัยแค่ตำรา และก็อาศัยแค่เป็นคนช่างจำ ถ้าจะถามว่าธรรมะบางข้อนี้ แม้ว่าดูเหมือนว่ามันเข้าใจ แต่ว่าก็ไม่เคยมีความมั่นใจว่าสิ่งที่เราเข้าใจนั้นมันถูกต้องหรือไม่เพราะว่าไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ด้วย หลักธรรมที่อาจจะเรียกว่าปัจจตังเวทิตโบวินยูหิติมันลึกเกินไปที่จะสามารถที่จะออกมาเป็นการเข้าใจด้วยตัวของเราเองและก็เข้าใจแบบไม่ต้องมีสงสัยอะไรอีกต่อไป
ครับ
แต่ว่าเมื่อยังไม่ถึงขั้นนั้น อาจารย์ก็ใช้ เนี่ยความ ที่ว่าไว้วางใจในแง่ของครูบาอาจารย์เจ้าคุณสมเด็จสังฆราชหรือว่าอะไรต่ออะไร แต่ว่าถ้าเทียบตรงนี้กับเจ้าคุณสมเด็จสังฆราชซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของอาตมาเองนั้น เวลาทรง บรรยายปาฐกถาหรือแสดงธรรมนั้น มันจะเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้ออกมาจากความจำ
อืม
มันเป็นการกลั่นออกมาจากพระทัย
ครับ
มันเป็นการสะท้อนออกมาจากทรงเห็นจริงตามเป็นจริงนั้น
อืม ครับ
ในขณะที่คนทั่วไปหรือส่วนใหญ่นั้นที่เป็นครูบาอาจารย์ที่สอนนั้นมันบางครั้งเนี่ยเป็นส่วนใหญ่นั้นมันเป็นการที่ขุดออกมาจากความจำ
อืม
แต่ว่าของสมเด็จสังฆราชนั้น มันไม่ได้ออกมาจากความจำ ออกมาจากทรงเห็นด้วยพระทัยของพระองค์เอง
ครับมีตัวอย่างตรงไหนที่ลองยกให้เราได้เข้าใจมากขึ้นครับอาจารย์
ถ้าเราอ่านพระนิพนธ์ของเจ้าพระคุณพระสังฆราชเนี่ย
ครับ
หรือว่าถ้าเราได้ฟังสิ่งที่พระองค์สอนเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าการอธิบายธรรมะของพระองค์นั้น หรือการจะยิบยกอะไรก็แล้วแต่นั้น ทรงอาจจะยิบยกมาเป็นตัวเบื้องต้นเป็นอารัมภบทสักอันหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นทรงสามารถที่จะโยง ธรรมะทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ให้มาสรุปในตรงไหนก็ได้
อืม
ซึ่งวิธีการคิดของพวกเราบางทีเราก็จำว่าเนี่ย ธรรมะมีอุปการะมากมีอยู่สองอย่างมีสติสัมปชัญญะอ้าวก็เราก็บอกก็มาบางทีบอกว่าเนี่ยโลกนี้ต้องคุ้มครองด้วยเนี่ยธรรมะมีธรรมะเป็นโลกบาลมีอยู่สองอย่างฮิริโอตปะ
อืม ครับ
เนี่ยเราก็บอกว่าธรรมะเป็นกตัญญูมี
ท่องจำมาเลย ครับ
บุคคลที่หาได้ยากในโลกนี้มีสองอย่างเนี่ยกตัญญูกับปุพการีกตัญญูกตเวทีเวลาเราเอามาสอนเราก็มาสอนเราก็บอกว่าเห็นไหมพุทธเจ้าท่านบอกว่านี่คนหายากมีอยู่สองประเภทเนี่ยบุพการีผู้ทำบุญก่อนหรือว่าผู้ทำสร้างเหตุก่อนแล้วก็กตัญญูกตเวทีผู้ที่รู้และเนี่ยตอบแทนบุญคุณเหล่านั้น
ครับ
เราอธิบายไปตามตรงนั้นแต่ว่า เราเคยคิดไหมว่า สติสัมปชัญญะ กับหิริโอตัปปะ หรือว่าบุพการีกตัญญูกตเวที
มันมาจากไหน
มันเกี่ยวข้องอย่างไง
อืม
<laughs> มันมาจากไหน
เราท่องแยกเป็นก้อนเป็นก้อนนะ <laughs> แล้วก็พูดได้ในแต่ละเรื่องเนี่ยท่องจำ
ประเด็นนี้อยากจะแทรกพระอาจารย์แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมฟังพระอาจารย์ตรงนี้แล้วนำไปคิด
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ยิ่งเป็นสังคมในยุคที่ข่าวสารข้อมูลเนี่ยได้รับรู้ถึงเราถึงหูเราไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตหรือทางพระไตรปิฎกก็มีกว้างขวางนะคะ
ครับ
เป็นประเด็นที่ ตัวโยมเองเนี่ยมีความรู้สึกทุกครั้งที่เวลาใครพูดถึงพระสูตรแล้วก็จะเอาพระสูตร พูดทั้งก้อน
อืม
อย่างที่พระอาจารย์ท่านกล่าวเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าถูกใจมากที่ว่า
ครับ
เราเข้าใจมันเหรอ
อืม
เราจำมาต่างหากแล้วเราก็เอามาถ่ายทอดต่อซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสามารถเข้าใจอย่างเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชแม้กระทั่งตัวพระอาจารย์เองเนี่ยท่านก็ยัง humble อ่ะคือคิดว่าตัวเองยังจำมาบ้างอะไรบ้างทั้งที่ท่านเป็น พระอาจารย์ของพวกเราเชี่ยวชาญมากด้วยนะคะ
เชี่ยวชาญมาก <laughs> ครับ
ท่านก็ยังรู้สึกอย่างนี้ได้
ครับ
แต่ในสมัยนี้เนี่ยรู้สึกจะเลือนไปคือเราไม่ปฏิบัติด้วย เราศึกษาแล้วเราจำเอา
ครับ
แล้วธรรมะตอนนี้กลายเป็นสินค้าชนิดหนึ่งที่เมื่อจำได้แล้วมันเท่
อืม
เมื่อพูดภาษาธรรมออกมาเนี่ยโดยเฉพาะสามารถพูดบาลีออกมาได้แล้วก็พูดคำแปลได้
ครับ อืม
มันจะเหมือนกับว่าเป็นผู้ทรงความรู้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ที่ท่านใช้คำว่าท่านทรงกลั่นออกมาจากพระทัย มันพี่มีความรู้สึกกินใจในคำนี้เพราะว่าถ้าพระไม่ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ได้เป็นนักวิชาการและจะสามารถโยงธรรมะต่างๆที่ท่านใช้คำว่า
ครับ
84,000 พระธรรมขันธ์ซึ่งก็คือคำสอนของพระพุทธองค์ที่เป็นเขาเรียกอะไรล่ะคะความสำคัญขององค์ความรู้นี้เนี่ยถ้าโยงไม่เป็นเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเราใช้มันผิด
ครับ
เราไม่เคยเข้าใจว่าทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยจริงๆแล้วมันโยงกันยังไง เราก็จะเข้าใจผิด
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับกิเลสส่วนตัวเจ้าค่ะพระอาจารย์ ที่ชื่นใจที่ได้ยินวันนี้
ครับ
ว่าถ้าเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชท่าน ได้ทรงนิพนธ์ได้ พูดไว้หรือได้ปาฐกถาไว้ในที่ใดเนี่ยแล้วมันเป็นความงดงามอย่างนี้เนี่ยคนไทยสมัยนี้ไม่มีโอกาสได้ยินได้ฟัง
ครับ ครับพระอาจารย์ครับอย่างที่พระอาจารย์ยกตัวอย่างว่าเป็นก้อนๆ3ก้อนเราก็ท่องได้แต่ละก้อนแต่ตอนมาเชื่อมโยงเนี่ย สมเด็จพระสังฆราชท่านเชื่อมโยงยังไงให้เราเห็นยังไงแล้วก็เราจะนำไปใช้ต่อยังไงครับพระอาจารย์
วิธีการเชื่อมโยงของพระองค์นั้นแยบยล
ครับ
บางทีเราก็ไม่ทราบว่าเรากำลังฟังอะไรอยู่ด้วยซ้ำไป
นะ
เพราะว่า วิธีการที่ทรงใช้อันหนึ่งก็คือคงจะ ทรงใช้ในความถนัดของพระองค์เป็นเบื้องแรก ก็คือทรงถนัดในเรื่องของนิรุกติศาสตร์
เนี่ยสำคัญในการใช้ภาษา
เพราะว่า
ครับ
ทรงเชี่ยวชาญใน สันสกฤตและบาลี เมื่อทรงเชี่ยวชาญในสันสกฤตและบาลีนี่พระองค์จะจับอะไรก็แล้วแต่เอาตั้งตัวนั้นเอามาเป็นตั้งโจทย์ก่อนเลยแล้วก็มาตีความดูซิว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะมันความหมายที่แท้จริงๆนี่ โดยแง่ของนิรุกติศาสตร์มันคืออะไร
ครับ
โดยในแง่ของวัฒนธรรมมันคืออะไรโดยในแง่ของสังคมมันคืออะไร
อืม
แล้วก็จะมาดูซิว่าตรงนั้นเมื่อเอาแวดล้อมมาทั้งหมดดูแล้วในแง่ของพัฒนาจิตใจของคนเราตอนนี้ในแง่ของศาสนา
ครับ
มันน่าจะหมายถึงอะไรเล่า มันก็เลยทำให้เรานี่เข้าใจในว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่มันไกลเกินไปไม่ใช่เป็นเรื่องของพระอรหันต์
อืม ครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่โอ้ยมันไม่ละชาติหน้าแล้วกันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นได้ชัดเจนก็คือทุกอย่างนั้นน่ะทรงสามารถจะดึงออกมาเห็นว่ามันเป็นเรื่องของเรา
อืม แล้วอยู่ในชีวิตประจำวัน
มันเป็นเรื่องของปัจจุบันตอนนี้เวลานี้
ครับ อ๋อ
ที่สำคัญก็คิดเอาเองนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ฟังพระอาจารย์เฉลยตรงนี้
ครับ
พี่คิดเอาเองว่าจากการที่ได้อ่านงานของท่านเนี่ย จริงๆแล้วท่านทรงตรัสอยู่ในประเด็น
อืม
วิธีการก็คือคล้ายๆอ้อม
ครับ
มาดึงเข้ามาดึงเข้ามา แต่ว่ามีเบสอยู่
ครับ
มีสิ่งที่ท่านต้องการจะอธิบายอยู่ และทำให้ไอ้คำพูดนั้นเนี่ยมันชัดเจนขึ้นมา
อืม
แต่ว่า สมัยใหม่เนี่ยเราจะอธิบายอะไรแล้วอาจจะหลุด ประเด็นไป
ครับ
ไม่กลับเข้ามาในประเด็น
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้ถ้าสมมุติว่าสังคมไทยฝึกคิดแล้วก็ฝึก ที่จะนำเสนอเวลาที่เราขอประทานอภัยเจ้าค่ะพูดเทศหรือสอน
อืม
แล้วอยู่ในประเด็นผู้ฟังก็จะได้ประโยชน์อรรถประโยชน์ครบถ้วน
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าฟังอ้อพระองค์นี้พูดถูกใจอาจารย์คนนี้พูดถูกใจ
อืม
แต่ว่าไม่ได้ธรรมะไปแล้วก็ไม่ได้สิ่งที่จะเป็นข้อปฏิบัติที่จะไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับ
การฟังเทศฟังธรรมก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็กลายเป็นโวหารมันก็กลายเป็นเล่นภาษามันก็
ฮะ
เจ้าค่ะ
กลายเป็นว่าเพื่อความรื่นรมอาจจะเป็นรื่นรมทาง
ครับ
ในแง่ของสนอหูแค่นั้นเองมันแต่ว่าไม่ได้มารื่นรมทางใจ
ครับ
อีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเนี่ยปกติเนี่ย ธรรมะพื้นฐานที่ ก็คิดว่าชาวพุทธที่พอจะศึกษาเนี่ยทุกคนก็เคยได้ยิน ในเรื่องของสูตรสำเร็จ ที่บอกว่าถ้าบอกว่าต้องการที่จะถ้าเราอยากได้สูตรสำเร็จนี่มีสูตรไหมที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ไหมประทานไว้ไหมก็มีที่เรามักจะอ้างกันนะนั่นนะทางลัดก็คือเนี่ยที่เรียกว่าอิทธิบาทสี่
อืม ครับหรือทางลัดอะไรเงี้ยนะอ่า ครับ
ทางแห่งความสำเร็จเนี่ยอิทธิบาทสี่นี่ซึ่งทุกคนก็คงจะเข้าใจก็มีฉันทะ
อืม
วิริยะจิตตวิมังสา แต่เวลานำมักจะอธิบายนี่โดย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเท่าที่ฟังมาเท่าที่ได้อ่านมานั้น ก็มักจะบอกว่าอันดับแรกก็ต้องมีฉันทะเนี่ยความใคร่ซะก่อน
ครับ
นะขอมีความใคร่แล้วยังไม่พอนะมันจะงานจะไม่สำเร็จนะมันจะต้องมีความวิริยะอุตสาหะต้องเอากายนี่ไปทั้งเพียรพยายามเข้าไป
เพียรพยายามอืม ครับ
แต่ว่าเมื่อเพียรพยายามแล้วก็ยังไม่ได้นะจิตใจจะต้องจดจ่อเนี่ยมันจะต้องจิตตาต้องด้วย
จิตจดจ่อ <laughs> โหเหมือนนี่ท่องมาเป๊ะเลยครับ
นะ
เขาก็ได้ยินอย่างนี้ตลอด
แต่ว่ามันก็ยังไม่พอมันจะต้องตามด้วยวิมังสาก็มีการวิเคราะห์วิจารณ์พิจารณ์ในสิ่งที่นั่นขึ้นมา
<laughs> วิมังสา ใช่ อ่า ครับ
ก็นั่นก็คือมันก็เราก็ชินมาตลอดแต่ว่าพอมาอ่านเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชทรง พระนิพนธ์ไว้ว่าทรงสอนว่าไม่จำเป็นธรรมะนี้ไม่ได้เป็นชุด
ไม่เหมือนยาชุดใช่ไหม
ใช่ไหม
รักษาการนี้หายต้องชุดนี้ต้องกินเรียงตามนี้
ทรงบอกว่ามันถ้าคิดว่าเป็นชุดมันก็คือ
ตาม
วิธีการคิดแบบเนี่ยเราวิธีการคิดแบบ vertical เกินไป
ครับ
แยกส่วนด้วย
มันแยกส่วนเป็นชั้นๆมันจะต้องทำอันนี้ก่อนถึงจะมาทำนั้นทำนี้ก่อนถึงจะทำนี้
อืม ครับ
เป็นขั้นเป็นตอน
แต่ว่าในแง่ของธรรมะนี้มันไม่เป็นอย่างเช่นนั้นพระองค์บอกว่ามันเป็นเรื่องของแนวนอนไม่ใช่แนวตั้ง
อืม
มาอีกแล้ว horizontal กับ
ฮะ
vertical
เป็นแนวนอนเพราะว่าถ้าสมมติว่าถ้าเรามีนี่ฉันทะ แค่ฉันทะอย่างเดียวนี้ก็สามารถจะไปถึงนิพพานได้
ไม่
แค่วิริยะอย่างเดียวก็ไม่ต้องไปถึงครบชุด
ต้องครบชุดอะฮะ และ
คือมันครบของมันเอง
เม็ดเดียวได้เลย
พอมันเป็นโพชฌงค์มันครบเอง <laughs> ทีนี้ ก็อย่างว่าแหละนะมันเป็นการเรียนสมัยใหม่เจ้าค่ะว่าจะเรียนแบบคนสมัยใหม่เรียนแบบต้องจำได้นะอย่างที่เมื่อกี้พี่พูดไปไงว่ามันเท่นะถ้าพูดแล้วออกมาโอ้รู้นี่
ฮะ ครับ ครับ เดี๋ยวหาว่าจำได้ไม่ครบอิทธิบาทสี่
อิทธิบาทสี่เดี๋ยวหาว่าจำได้ไม่ครบ
อิทธิบาทเดียวแต่บาทเดียวก็ลง
ก็บาทเดียวก็ไปถึง
ก็สามารถที่จะ
บาทเดียวก็ไปได้
บรรลุได้
ได้เจ้าเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
สติตัวเดียวก็บรรลุได้เหมือนกัน
หรือว่าเมตตาอย่างเช่นที่เราบอกว่าเนี่ยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ครับ
เราก็มองมาเป็นสี่ตัวสี่ก้อน
ครับ
แต่ว่าในคัมภีร์พุทธศาสนาอีกหลายที่นี่เขาบอกไม่จำเป็นแค่มีเมตตาอย่างเดียวก็ไปถึงนิพพานได้อ้าวก็พอเนี่ยบอกครูบาอาจารย์ที่เราสอนกันอยู่นั่นเราก็งงเอ้าแค่เจริญเมตตาแค่นั้นมันจะไปถึงนิพพานเหรอ
อืม
บอกว่าเฮ้ยมันผิดแล้วมันจะต้องมาเป็นชุด
ครับ
แต่ว่าไม่จำเป็นถ้าเราปฏิบัติจริงๆมันปฏิบัติตรงไหนก็ได้เพราะว่ามันก็คือมันเป้าหมายอันเดียวกัน
อืม ครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะยกเอาเวลาเราเอามาพูดนั้นน่ะเรายกเอาใครเอามาเป็นพระเอกในงานนั้นในการพูดตรงนั้นถ้าสมมติว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเราจะเอายกแค่เมตตามาก็ได้เพราะในเมตตานั้นน่ะมันก็ต้องมีกรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่ในนั้นแหละ
อืม อืม
หรือว่ามันมีมรรคมีองค์แปดอยู่ในนั้นแล้วหรือว่ามันมีมรรคอะไรอริยสัจสี่อยู่ในนั้นแหละมันมีหมดอะถ้ามันไม่มีพวกนั้นอะมันก็มีไม่ได้อย่างอื่นมันก็มีไม่ได้แล้วก็อันนี้ก็คือวิธีการที่แบบว่าที่พระพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ อืม
ทรงมองเห็นแบบทะลุแล้วก็สามารถจะโยงอะไรก็มาได้ แล้วก็แต่ว่าเวลาเราถ่ายทอดออกมาพวกนี้ตอนนี้เราเอามาเป็นวิชาการหรือวิชาเกินไป
อืม
ค่อนข้างที่จะ stick อยู่กับตำราค่อนข้างที่จะ
ครับ
stick อยู่กับตรงนั้นตรงนี้
หรือวิชากรรม
วิชากรรม
มันก็เลยทำให้เราเนี่ยโอ้
<laughs> โอ้ยคำนี้ดีนะ
มันจะต้องทำตรงนั้นทำตรงนี้แต่ว่าเมื่อมาอ่าน หรือว่าฟัง เนี่ยงานของเจ้าคุณสมเด็จสังฆราชทรงเห็นว่ามันแหวกแนวกว่าที่เห็นมาทั้งหมด
ครับ
ก็เพราะว่า ก็เนี่ยสิ่งที่อาตมาพูดถึงเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทรง ไม่ได้เอามาจากแค่ตำราแต่ทรงฝึกปฏิบัติจนทรงมองเห็น
ครับ
ทะลุแล้วมันก็เลยมันเป็นการกลั่นออกมาจากพระทัยของพระองค์
ครับ
มันสามารถจะโยงได้ทั้งหมด
ครับ
และก็งานสมบูรณ์แบบนี้ เวลาอ่านแล้วมีความสุข เวลาอ่านแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะความสุขในแง่ของได้แค่อ่านนี่ไม่ใช่แค่ทัศนานุตริยะที่บอกว่าเห็นแล้วก็มันมีอ่านแล้วก็คือได้ความรู้ในระดับเบื้องต้น
ครับ
ที่เรียกว่าจักขุงอุตปาธิที่เรียกว่าเนี่ยดวงตาเห็นธรรมในชั้นแรกก็คือเห็นด้วยตาเห็นด้วยเนี่ยอายตนะเรานี่แหละฟังด้วยหูเนี่ยนี่พวกเราเนี่ยผู้ท่านผู้ชมทั้งหลายก็ได้ทั้งสองทางอ่ะท่านี้ทั้งตาและทั้งหูเนี่ยอ่ะอ้อมป้อนเข้าไปแต่เนี้ย ในอันดับแรกเราก็รู้สึกว่ามันจะมีความสุขในแง่ของการที่ได้ฟังเช่นนั้นได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เอเลียเนตกันแบบมันไม่ใช่มันไปแยกออกมาจนมันเป็นอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าธรรมะเนี่ยมันต้องอยู่ที่หิ้งอย่างเดียวไม่ใช่อยู่ที่วัดอย่างเดียวมันบอกว่ามันก็คือสิ่งชีวิตของเรา แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อเรามองเห็นหรือว่าคล้อยตามที่ทรงสอนเราก็จะเห็นว่า มันไม่ใช่อะไรมันง่ายไม่ใช่อะไรยากนักเลยมันก็คือสิ่งที่มันทุกคน achieve ได้มันทุกคนสิ่งที่มันทำได้
ครับ
คล้อยไปตามธรรมะ ได้
ครับ
อิ่มเอิบใจได้
อืม
แต่ถ้าเรียนในวิธีที่ท่านพระอาจารย์พูดเนี่ยเรียนแบบเราเรียนนกแก้วนกขุนทองนั้นจะเครียดด้วยซ้ำใช่ไหม
ครับ
เจนพาน
ไม่มีความอิ่มเอิบใจ
บางทีท่องจำได้แต่ไม่เข้าใจจริงๆนะฮะ
ฉันทะก็ไม่เกิดด้วยซ้ำเพราะว่าอ๋อฉันจะต้องเรียนฉันจะต้องเข้าใจฉันต้องรู้จัก
อืม ครับ
ซึ่งอาจจะหมายรวมถึงการเรียนในทางด้านวิชาการด้านอื่นด้วยก็ได้
ครับ
ค่ะ
ครับเริ่มต้นก็สนุกแล้วนะฮะเพราะว่า บางอย่างก็เป็นเรื่องที่เราเอ๊ะอย่างนั้นได้ด้วยเหรอจริงเหรอนั่นข้อเดียวแต่พระอาจารย์บอกเลยว่าขอให้ปฏิบัติจริงๆขอให้ปฏิบัติจริงๆแล้วก็ตั้งใจจริง ฉันทะจริงวิริยะจริงอะไรแบบนี้นะฮะเดี๋ยวมาฟังกันต่อนะครับในช่วงหน้าว่าแล้วเราจะมีโอกาสได้ฟังหรือว่าได้อ่านสิ่งเหล่านี้จากที่ไหนยังไงบ้างรวมถึงปีนี้ปีสำคัญจะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราชาวพุทธจะได้เข้าไปร่วมสักครู่เดียวครับ